สุขาสังคสะสามัคคีความพร้อมเพรียงของหมู่ของคณะนำความสุข อาตมาบวกเพิ่มให้ความสำเร็จมาให้ด้วย ยากก็จะกลายเป็นง่ายหนักก็จะกลายเป็นเบาเป็นไปไม่ได้ก็เป็นไปได้ด้วยพลังความสามัคคีนี่ที่อาตมานั่งนี่ยกรูปเดียวคงไม่ไหวมีพระมีสามเณรมีญาติโยมมายกช่วยสัก10-20 ท่านนี่นิ้วก้อยนิ้วเดียวเกาะยังได้เลยนะยกยังได้เลยนี่คือพลังของความสามัคคีแต่ต้องสามัคคีกันทำความดีด้วยเพราะว่าหลังๆนี่ไปสามัคคีทำความไม่ดีก็เยอะ เด็กแว้นเด็กสกอยอาจจะคิดว่าอุ้ยนี่เรามาเยอะนี่เราสามัคคีกันนะเนี่ยเราสามัคคีแข่งรถกัน เราสามัคคีปิดไฟหน้าแล้ววิ่งชนกันอันนั้นไม่ใช่นะลุงนะอันนั้นเป็นการมั่วสุม คนละอย่างกันหรือไปประท้วงไปปิดตรงนั้นปิดตรงนี้ทำให้คนอื่นเดือดร้อนหรือแม้กระทั่งตัวเองเดือดร้อนอันนั้นไม่เกี่ยวกับความสามัคคีสามัคคีต้องสร้างสรรค์เป็นประโยชน์ด้วยเช่นช่วงน้ำท่วมสามัคคีไปช่วยกันบริจาคเงินบริจาคแรงบริจาคปัญญาแนะนำกันในทางที่ดีที่เจริญขึ้นนี่คือพลังความสามัคคี หลายครั้งแต่ความสามัคคีพอเราไปติดกับอดีตก็บอกตัดอดีตปิดอนาคตกำหนดปัจจุบันพุทธศาสนาเราพระเราเน้นให้อยู่กับปัจจุบันเพราะว่าอดีตที่ผ่านมาแล้วถ้าเอามีดเล่มเดิมมาทิ่มแทงเอาคำพูดเล่มเดิมมาทิ่มมาแทงกันก็ไม่ไปไหนมาไหนประเทศไทยของเรา อนาคตมันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ตื่นตูมไปก่อนโดยที่ขาดเหตุขาดผลขาดธรรมะ แล้วก็ไปทำร้ายกันแล้วก็ไปผิดใจกันทั้งที่หลายๆอย่างมันก็ยังไม่เกิดขึ้นจึงสอนให้อยู่กับปัจจุบัน ถ้าปัจจุบันเราทำดีเราคิดดีเราพูดดีเราทำดีวันนี้กลายเป็นเมื่อวานเป็นอดีตอดีตก็จะดี ทำวันนี้ดีพรุ่งนี้อนาคตก็จะดีแน่ๆเหมือนลูกหลานเราอ่านหนังสือขยันขันแข็ง ก็คาดการณ์ได้ว่าก็ต้องสอบผ่านก็ต้องสอบได้น้อยมากที่จะสอบไม่ได้เช่นเดียวกันกับคนที่ทำงานขยันขันแข็งรับผิดชอบซื่อสัตย์สุจริตใครจะมาทำอะไรได้ใช่ไหมล่ะถ้าเราทำความดีความเกรงใจเป็นสมบัติของคนดีแต่ทำความดีไม่ต้องเกรงใจใครหากเป็นความดีแล้วไซทำได้ทันทีส่วนความชั่วนั้นไซไม่ทำเสียเลยดีกว่า แล้วหลายครั้งบางคนเราทำความดีแล้วก็สามัคคีกันแล้วครับทำความดีแล้วครับไม่เห็นเขาชื่นชมเลยครับคนที่เขาทำไม่ดีแล้วได้ดีเยอะแยะเลย อย่าไปคิดอย่างนั้น จงลืมเสียเถิดความหลังแล้วสร้างปัจจุบันเพื่ออนาคตสังคมไทยเราตอนนี้ต้องเน้นเรื่องนี้เลยนะ เราไปเอาความหลังมาทำให้อนาคตเรา หายไปเยอะทำให้ปัจจุบันยุ่งเหยิงเยอะมากเลย ไม่รู้ทิศทางจะไปทางไหนประเทศเราฉะนั้น ก็อย่าไปเริ่มที่คนอื่นนะมัวแต่ไปเรียกร้องสังคมประเทศเราต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันยากเริ่มต้นที่ตัวเราเองให้เรามีธรรมะกันก่อน ง่ายๆเลย อายชั่วกลัวบาปฮิริโอตตัปปะเห็นไหม อายที่จะไปลักไปขโมยไปทุจริตคอร์รัปชันไปทำสิ่งไม่ดีไปทะเลาะเบาะแว้งกันทำร้ายกัน กลัวบาป จะทำบาปที่โอ้กลัวนะไม่กล้าทำนะจะลักขโมยกลัวนะไม่กล้าทำ จะไปทำร้ายคนอื่นไม่กล้าทำ ระดับบ้านเมืองก็อ้าวแต่จะไปคดไปโกงทุจริตคอร์รัปชันไม่กล้าทำอายชั่วกลัวบาปสิ่งเหล่านี้จะทำให้บ้านเมืองของเราสงบสุขมีความสุข ทีนี้ถ้าทุกคนเริ่มที่ตัวเอง67ล้านคน ก็รวมกันแล้วก็ประเทศไทยทั้งประเทศ บรรยากาศของความรักความสามัคคีความสำเร็จก็จะเกิดขึ้น อันขอให้เราเริ่มที่ตัวเองหากเป็นพุทธศาสนิกชนก็เริ่มที่รักษาศีลห้าให้ได้ขอแล้วนี่รักขณัตถายะ ก็มีอยู่แล้วเพื่อรักษาใช่ไหมมายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนัสหปัญจศีลานิยาจามะหลายวัดก็ติดป้ายเอาไว้เลยศีลห้านี่หน้าโบสถ์หน้าวิหาร ทำใดก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำทำใดก็มีค่าถ้ามันทำศีลข้อ3เงี้ยเอาอยู่ทุกเรื่อง ถ้าเกิดว่า เราไม่ปฏิบัติก็เอาไม่อยู่ลูกหลานเราก็เลยเป็นแชมป์ที่ไม่พึงประสงค์ท้องในวัยทีน 13-15 ปีเป็นอันดับหนึ่งของเอเชียเป็นอันดับ2ของโลกถ้ามีศีลข้อ3รู้จักป้องกันผิดลูกเขาสามีภรรยาใครนะลูกเขาสามีทั้งผู้หญิงผู้ชายนะก็ป้องกันได้ศีลข้อแรกปาณาติปาตาไม่เฉพาะฆ่านะทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยถ้ารักษาได้ไม่ไปทำแบบนั้นบ้านเมืองก็สงบสุขไม่เป็นลักขโมยของใครไม่ทุจริตคอร์รัปชันนะระดับผู้ใหญ่หน่อยก็ไม่มีปัญหาที่เราได้ยินข่าวมากมายปลัดบ้างอะไรบ้างก็ว่ากันไปศีลข้อ3ดังที่ว่ามาเมื่อสักครู่นี้ถ้ามีก็ป้องกันเรื่องไม่ดีหลายสิ่งอย่างโรคเอดส์ด้วยมุสาวาทาไม่ดูถูกดูหมิ่นกันเพศแม่เพศพ่ออะไรก็แล้วแต่ทั้งในสภานอกสภาผู้ใหญ่หรือเด็กก็แล้วแต่ ถ้าไม่ด่าไม่ว่า หยาบคายโกหกบรรยากาศแบบนั้นจะไม่เกิดขึ้นคงไม่วอล์กเอาท์กัน ข้อ5อบายมุขยาเสพติดไม่ใช่ว่าสุรานะบางคนบอกสุราขึ้นมาก็นึกถึงแต่สุรา อบายมุขยาเสพติดการพนันด้วยถ้าคนไทยเราโดยเฉพาะชาวพุทธเรารักษาศีลห้าได้แล้วมีหิริโอตตัปปะอายชั่วกลัวบาปหรือถ้ามันมากไปเอาสติข้อเดียวก็ได้หรือว่าเป็นใครต้องทำอะไรแล้วทำเฉพาะสิ่งดีๆ ความสามัคคีความสงบสุขความเจริญรุ่งเรืองก็จะบังเกิดแก่ ประเทศไทยของเราต่อโลกใบนี้ของเราก็ขอให้ทุกคนทุกท่าน ได้มีธรรมะแล้วนำธรรมะ ไปประพฤติปฏิบัติสุขาสังคสะสามัคคีความพร้อมเพรียงของหมู่นำความสุขมาให้เจริญพร